สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ สิ่งที่ทำให้คุณโดดเด่นในห้องโดยที่ไม่ต้องพูดสักคำ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันเนาะ Five of Wands ค่ะ Queen of Cups Seven of Wands Oh my god Queen of Wands นะคะ Queen มา2ใบเลย Two of Swords โอ้ ว่าจะหยิบใบเดียวให้มา2ใบเลยเนาะ โอเค แป๊บนึงนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นใบสุดท้ายแล้วกัน Ten of Pentacles นะคะ สวยและรวยมาก Six of Cups โอเค อะไร อ๋อไม่ใช่ สิ่งที่ทำให้คุณโดดเด่น สวยและรวยมาก เรายังรู้สึกว่าประโยคเนี้ย ถ้าเป็นผู้ชายก็ปรับให้เรานิดนึงเนาะ <laughs> เราส่วนใหญ่เราจะใช้แทนเป็นผู้หญิงนะคะ เรารู้สึกว่าความสวยของคุณน่ะ หรือความหล่อของคุณเนี่ย มันเป็นในเชิงของสติปัญญา ขออภัยค่ะ ความคิด ความสามารถ การแก้ปัญหาวิธีการใช้ชีวิตอย่างชาญฉลาด เหมือนคุณเป็นคนที่แบบสร้างตัวตนของคุณน่ะ จะบอกว่ามาด้วยความยากลำบากก็ได้นะ แต่ลำบากใครเนี่ยมากน้อยแต่ละคนระดับเลเวลเนี่ยแล้วแต่นะคะ แต่เหมือนกับตำแหน่งสูงสุดที่คุณได้มาจนถึงตรงเนี้ย หรืออะไรบางอย่างที่คุณมีหรือภาพที่คนอื่นเห็นตอนเนี้ย มันผ่านการต่อสู้ มันผ่านความเหน็ดเหนื่อย มันผ่านคราบน้ำตา คือผ่านอะไรมาเยอะมากจริงๆอะ เยอะมากจน จักรวาลพลังงานอะไรใดๆก็จะต้องรู้สึกว่า ถ้าจะให้รางวัลกับใครสักคนให้กับคนเนี้ยให้กับคุณคนเนี้ยสมมงที่สุดแล้ว คู่ควรที่สุด ต้องได้อะคือสู้มาขนาดนี้ต้องได้ ฝ่าสนาม มามากมายนับครั้งไม่ถ้วน แล้วก็น่าจะมีหลายๆครั้งที่จะต้องยืนสู้อยู่คนเดียวด้วยซ้ำ ดูรู้สึกเหมือนคุณสู้มาด้วยความเหน็ดเหนื่อยคือลักษณะ ไม่ได้ได้อะไรมา ง่ายอะไม่น่าจะเป็นทรงที่ เกิดมาแล้วมีครบทุกอย่างเลยอะหรือต่อให้มีฐานมากกว่าคนอื่นนะ มันต้องแลกมาด้วยความเหนื่อยอยู่ดี มันต้องมีอะไรสักอย่างคือคุณได้มาไม่ใช่แบบ ขอปุ๊บอธิษฐานปุ๊บมีพลังอะไรบางอย่างแล้วได้เลย มันจะต้องผ่านการพิสูจน์ผ่านเงื่อนไขอะไรบางอย่าง ขออะไรไว้อธิษฐานอะไรไว้ตั้งเป้าหมายอะไรไว้ในชีวิต อยากเห็นตัวเองไปยืนตรงไหน คุณสร้างตัวเองมานะ อาจจะมีไม่ใช่อาจจะมีนะ ด้วยความที่คุณมุ่งมั่นในการสร้างตัวของตัวคุณเองมากๆเนี่ย ในระยะทางจะมีคนจำนวนหนึ่งหรือหลายคนอาจจะมีคนจำนวนมาก ที่ได้รับการสนับสนุน ส่งเสริมเรียกได้ว่าทรงเนี้ยทรงอึดและอดทนเนี่ยจะเป็นทรงที่ผู้ใหญ่เอ็นดูจักรวาลชอบนะคะ ชอบในความ สู้ไม่ถอยของคุณ คือมองก็รู้ว่า คือคุณผ่านอะไรบางอย่างมาเยอะฉะนั้นคนที่ ผ่านอะไรมาขนาดเนี้ย มันจะไม่ได้เป็นทรงนุ่มนิ่มอะไม่ได้เป็นทรงที่ คิดจะมาไฟง่ายๆหรือว่าจะมาลองดีง่ายๆคือมีของ สร้างมา หาวิธีการในการใช้ชีวิตมาฝ่าฟันอุปสรรคมา ผ่านเรื่องราวมาเยอะขนาดเนี้ยมันต้องเก่งขนาดไหนอ่ะ มันต้องมีจิตใจแบบไหนกัน น่าจะมีทั้งคนที่เห็นคุณมาตั้งแต่ตอนที่สู้ต้นๆหรือว่ามาเห็นตอนที่คุณแบบ ประสบความสำเร็จขั้นสุดหรือขีดสุดอะ คือนักรบ ทุกคนย่อมมีบาดแผลใช่ไหมคุณก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆทรงนั้น แต่ความน่ารักของคุณที่อาจจะ ไม่เหมือนใครหรือมีความแบบ unique มากๆ ก็คือตัวคุณนะ คุณจะประสบความสำเร็จเท่าไหร่ก็ตาม เป็นลูกรักคนโปรดของบอส ของเจ้านาย ของ CEO เจ้าของบริษัท หรืออะไรใดๆก็ตามแต่ คุณไม่เคยเอาความพิเศษ ความ VIP ของตัวเองอะไปกดใครให้ต่ำกว่าตัวเองเลย หรือเอาไปทำร้ายใคร หรือว่าเอาอำนาจบารมีพิเศษอะความพิเศษ รางวัลพิเศษของพิเศษที่ตัวเองได้มาจากความสามารถของตัวเองด้วยนะ ไม่เคยเอาของพวกเนี้ยเอาไปใช้ในทางที่ไม่ถูกไม่ต้องไม่ควร ไม่ได้เคยคิดว่าตัวเองเป็นลูกรักของเจ้านายแล้วจะทำตัวยังไงก็ได้ หนำซ้ำนะ ยิ่งคุณเป็นที่รัก หรือมีคน support สนับสนุน เป็น FC ก็ได้เนาะ คือเป็นแม่ค้าออนไลน์เนี่ย เป็น FC ก็ได้ มีคนมาซื้อของอะไรเงี้ย คุณยิ่งรู้สึกขอบคุณอะไม่ใช่มี FC เยอะ ไม่ใช่ว่าเป็นคนโด่งดังแล้ว จะพูดจะทำอะไรโดยไม่รักษาน้ำใจใครก็ได้ จะยิ่งได้ของที่ดีมายิ่งเอาไปใช้ด้วยความระมัดระวังหรือว่าเอาไปใช้ในทางที่มันสร้างสรรค์มันเกิดประโยชน์อะทั้งที่ตัวเองทำได้นะ มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกสักครั้งนะแม่อยากจัดการคนคนนี้จังเลย อยากเอาคืน อยากได้รับความยุติธรรมอะไรบางอย่าง ในช่วงเวลาที่คุณมีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องอะแต่เรารู้สึกว่าในท้ายที่สุดอะเราคิดว่าคุณสามารถสยบอีโก้ของตัวเองได้ก่อนที่จะเอาอีโก้เนี่ยไปฟาดฟันใครไปทำร้ายใคร คุณเก่งในเรื่องของการจัดการปัญหาอะไรทางใจอยู่แล้ว มีความชำนาญในเรื่องนี้ เพราะว่าต้องควบคุมอารมณ์ได้ดีขนาดไหนถึงจะผ่านปัญหาอะไรที่ยากๆมาได้ คือบางทีก่อนจะจัดการปัญหาจัดการความรู้สึกก่อนเลย คุณก็ทำได้ดีมาโดยตลอด มันอาจจะแบบไม่ได้ 100% ไม่ได้สมบูรณ์ทุกครั้ง ไม่ใช่ทุกๆการตัดสินใจมันออกผลดีหมด แต่ในทุกๆการตัดสินใจของคุณน่ะ คุณคิดเผื่อคนอื่นเสมอ ไม่ได้เป็นคนที่ตัดสินใจอะไรแล้วแบบคิดเฉพาะตัวเองอะเช่นสมมุติว่าจะได้รับโปรโมทอะไรอย่างเงี้ย เจ้านายบอกเอ้ยมีบัดเจ็ตนะอะไรอย่างเงี้ย จะ ถ้าเขามาเล่าให้คุณฟังว่าแบบเอ้ยยูทำผลงานได้ดีอะ มีโบนัสให้ก้อนหนึ่ง แต่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยแต่ผลงานที่คุณได้มันมาจากทีมคุณด้วยนะ มันมีคนที่ทำให้โปรเจกต์นี้เกิดขึ้นแล้วคุณก็ไม่ได้ทำงานคนเดียวอะ คือจริงๆเจ้านายเขาให้คุณทั้งก้อนอะ แล้วเขาไม่ได้พูดไม่ได้บอกใครคุณเก็บไปเอาไปใช้เงียบๆก็ได้นะ แต่คุณ จะไม่เลือกเส้นทาง อะไรที่แบบ รวยคนเดียวไปคนเดียวเด่นคนเดียวอะ เรารู้สึกว่าสำหรับคุณอะความสำเร็จมันไม่ใช่แบบที่หนึ่งเส้นชัยจำนวนมากมันไม่ใช่ quantity เนาะไม่ใช่ปริมาณอะแต่คุณภาพต่างหากคือสิ่งที่คุณอยากได้ ไม่มีทีมลูกน้องวันนั้นก็ไม่มีคุณวันนี้ ไม่มีคนที่คอยสนับสนุนช่วยเหลือไม่มี FC ก็ไม่ใช่คุณที่เป็นนายหน้าที่แบบมีเงินมหาศาลอะไรทำนองเนี้ยมันจะมี อะไรบางอย่างที่ดึงคุณกลับไป ในเส้นทางเก่าๆหรือในอดีตอะคุณมักจะทบทวนเนาะเอาอดีตมาทบทวน ดูว่า ดูทั้งในแง่ที่ว่า เฮ้ยเราโชคดีมีอะไรได้บ้างในชีวิตและมีอะไรได้บ้างเพราะใคร ในขณะเดียวกันเนี่ย คุณก็ไม่ค่อยบาดหมางอะไรกับใคร จริงๆถ้าอยากจะโกรธก็ไม่ได้ผิดเลยสักนิดนะมีคนจำนวนมาก ทำหลายอย่างหลายสิ่งให้คุณไม่พอใจบางคนอาจจะทรยศหักหลังคุณด้วยซ้ำ แต่ระดับด้วยความ energy พลังงานความสุขของคุณอะมันเยอะ เยอะมากเสียจนแบบ เขาเรียกอะไรมีความสุขจนล้นแล้วอะ ความโกรธมันก็มีแต่ความสุขมันมากกว่า ฉะนั้นคุณก็เลือกที่จะยืนเคียงข้างความสุขมากกว่า ความโกรธแวบมาก็แวบไป คนที่ทำให้คุณรู้สึก ทุกข์ขนาดนั้นน่ะ ในวันที่คุณมีความสุขแล้วคุณจะรู้เลยว่าคนมีความสุขอะ คนที่มีความสุขก็จะอยากให้ความสุขกับคนอื่น เหมือนกินของอร่อยอะคือกินของอร่อยก็จะนึกถึงคนอื่นใช่ไหมอยากให้คนที่บ้านได้กิน อยากให้ลูกอยากให้แฟนได้กินเฮ้ยขนมอันนี้อร่อยจังเลยอะไรประมาณนี้ อยากแบ่งปัน ใจที่มันอิ่มที่มันฟูอ่ะมันก็จะ ไม่ไปลดตัวไปหาอะไรที่มัน dark ที่มัน down อ่ะ กว่าจะขึ้นมาขนาดนี้เหนื่อยแบบ <laughs> ลากเลือดใช่ไหม จะลงไปทำไมใช่ไหมลงไปเนี่ยลงง่ายนะแต่กว่าจะขึ้นมาได้เนี่ย นาน นานมาก ขอไม่สิ้นเปลืองพลังงานของตัวเองดีกว่าอยู่แบบชิลๆ ให้คุณธรรมนำใจ รู้อยู่นี่ว่าบางทีบางครั้งการตามอีโก้ไปมันก่อให้เกิด ความวุ่นวายในภายหลัง บางทีความสะใจชั่วครั้งชั่วคราวแลกมาซึ่งความทุกข์มหาศาล เหมือนความเสร็จสำเร็จเขาบอกว่ากว่าจะทำได้ ใช้เวลายาวนาน แต่ทำลายเนี่ยนิดเดียวเนาะ ความเชื่อมั่นความเชื่อใจเหมือนกัน ถ้าพูดถึงในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยกว่าจะทำให้ใครสักคนเชื่อใจเนาะลูกค้าเจ้านายแฟน ใช้เวลาสร้างนะไม่ได้สร้างกันวันเดียวสองวันแล้วแบบเขาเชื่อใจเลย แต่ทำลายไปเนี่ยแป๊บเดียวนะบางทีแบบไม่ถึงแค่โกรธสักครั้งหนึ่งเนี่ย แล้วถ้าพลั้งมือไปทำอะไรหรือพลั้งปากไปพูดอะไรบางทีเนี่ย ความเสียใจของอะไรที่แวบเดียวเนี่ย ที่ตามอารมณ์ไม่ทันแป๊บเดียวเนี่ยโหทุกข์ใจนานนาน เราคิดว่าคุณรู้เรื่องราวอะไรเหล่านี้ดี คุณเป็นคนที่แบบคุมตัวเองได้ดีนะคุมดูแลในเรื่องของอารมณ์ ความรู้สึก เก่งที่สุดเนี่ยในเรื่องของงานอยู่แล้ว เก่งจน ใครก็อยากจะตามตัวไปทำงานด้วย อยู่ตรงไหนผู้คนก็ รัก บางคนอาจจะแบบมีกลุ่ม FC เหนียวแน่นเลยรัก หรือบางคนอาจจะมีที่พึ่ง ทางใจในรูปแบบของ แบบอื่นๆก็ได้นะ เราอาจจะมีแมวสักตัวเป็นของเราเอง มีแมวที่รักเราตลอดไปอะไรประมาณนี้ไหม คล้ายๆแบบนั้น ผู้คนจะสัมผัสได้นะ อันไหนของจริง อันไหนของปลอม เดี๋ยวนี้พิสูจน์ไม่ยาก ชาวเน็ตขุดกันง่ายมาก <laughs> ไม่ต้องรออะไรใดๆนะ พลังชาวเน็ตเนี่ยทำให้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เรารู้สึกเหมือนคุณใช้ชีวิตแบบไม่ต้องพิสูจน์อะไร กับใครอีกต่อไปแล้ว พิสูจน์แค่ตัวเองก็พอ คือสู้มาขนาดเนี้ย ก็สู้เพื่อตัวเองนะ กับเพื่อคนอื่นก็ด้วย แต่มากที่สุดอะ ที่คุณเก่งมากๆ ก็คือการสู้กับตัวเอง ในแง่ที่ว่า ฉันจะทำยังไงให้เป็นคนดีเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง น่ารักเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง เก่งในเรื่องนั้นเรื่องนี้อีกนิดนึง คือแข่งกับตัวเองอะ แล้วก็แข่งแบบไม่ได้กดดันอะไรนะ แข่งก็แข่งไปทำได้ก็ทำได้ วันนี้ขี้เกียจนอนหน่อยก็ได้ มันก็ ไม่ได้สมบูรณ์อะไรมาก แต่ทั้งหมด ที่คุณทำมาจากความตั้งใจดีล้วนๆนะคะ ผู้คนก็จะสัมผัสได้อย่างที่แบบ ไม่ต้องเอ่ยปากก็รู้ มองก็รู้ว่าลักษณะเนี้ย ลักษณะของคนที่ประสบความสำเร็จนะ รังสีออร่าของคุณอะนอกจากความใจดีอะคุณต้องเป็นคนที่แบบใช้ชีวิตแบบประสบความสำเร็จมากๆอะ มากๆในระดับหนึ่งสำหรับตัวคุณคุณอาจจะรู้สึกเฮ้ย อย่างนี้ยังไม่เรียกประสบความสำเร็จหรอกแต่สำหรับคนจำนวนมาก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  น้อยคนมากที่จะไปยืนอยู่ในที่ที่คุณยืนอยู่ตอนเนี้ย เขาจะมองด้วยความชื่นชม มองเรารู้สึกแบบ อยากได้บ้าง อยากได้ความมั่งคั่งมั่นคง ความประสบความสำเร็จความอะไรใดๆความโชคดีที่คุณได้ ทุกคนจะอยากได้ ทุกคนจะต้องมองแล้วทำไงอ่ะ <laughs> มีสูตรไหมขอแกะรอยหน่อย คือบางทีบางครั้งคนที่แบบสวยใจดี รวยมากๆเนี่ย มองก็รู้เนาะมันจะมีออร่าอะไรบางอย่างที่สัมผัสได้ รวยน้ำใจก็ได้นะบางทีความรวยไม่จำเป็นต้องเป็นแค่สินทรัพย์รวยน้ำใจ รวยความดี รวยความสุข คุณมีสิ่งเนี้ยพี่ไพ่ให้คะแนน คือ10 เต็ม 10เราไม่เถียงเลยไม่ขอหักอะไรเลยเราขึ้นควีนมาถึง2ใบ เขาเรียกอะไรของแท้เนาะของแท้ตัวแม่ตัวมัมนะคะของดีไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอ <laughs> อะไรประมาณนี้เนาะ ค่ะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสุขกายสุขใจนะบ๊ายบายค่ะ